เส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยมันมีมาประมาณแค่ร้อยกว่าปีเท่านั้นแหละนะสมัยเขาล่าอาณานิคมกันก่อนหน้านี้มันไม่มีประเทศหรอกนะมันเป็นแค่รัฐรัฐหนึ่งเป็นหัวเมืองหัวเมืองใช่ไหมแล้วหัวเมืองไหนใหญ่กว่าหัวเมืองนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อหัวเมืองที่เล็กกว่ารอบๆวัฒนธรรมประเพณีภาษาการแต่งกายอาหารการกินอะไรเงี้ยมันก็ blend ๆกันหมดผสมผสมกันหมดอ่ะใครชอบสไตล์ไหนก็รับเอาแบบนั้นมาเราชอบสไตล์ไทยก็รับแบบไทยมาเราชอบสไตล์ขอมก็รับแบบขอมมาอะไรเงี้ยเราชอบสไตล์ลาวก็รับแบบลาวมาพม่าก็มีใครพูดภาษาไทยเป็นหลักนะก็เป็นคนไทยนะใครพูดภาษาอื่นเป็นหลักก็เป็นคนพื้นถิ่นนั้นๆแบบนี้ เอาคนไทยคนลาวคนเขมรนะมาแก้ผ้านะไม่ต้องให้อ้าปากพูดนะทายไม่ถูกหรอกนะใครประเทศไหนใช่ไหมมันคล้ายกันหมดอ่ะคือพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้มันคือชุมทางไงมันกึ่งกลางเขาหมดอ่ะจีนก็เข้ามาอินเดียก็เข้ามาใช่ไหมพวกหมู่เกาะก็เข้ามาทุกอย่างมันก็เลยผสมกันหมดอย่างพวกหมู่เกาะเนี่ยพวกฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยเออจริงๆแล้วเราเนี่ยหน้าตาบล็อกเดียวเขาเลยนะเพราะมันก็คล้ายๆกันนะผสมมาคล้ายๆกันแต่จะมาบอกว่าใครเป็นต้นกำเนิดอะไรนะใครลอกใครใครเลียนแบบใครเนี่ยมันพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำหรอกถ้าเถียงกันเรื่องนี้คือเถียงกันแค่ย้อนกลับไปนะไม่เกินร้อยปีเถียงกันด้วยความไม่เข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นอิทธิพลความคิดแบบแบ่งแยกของตะวันตกคือสมัยนั้นนะชาติยุโรปมันก็แข่งกันใช่ไหมฝรั่งเศสก็แข่งกันกับชาติอื่นสเปนก็ไปค้นพบมายาอินคาแอสเท็กอะไรพวกนั้นใช่ไหมอังกฤษก็ค้นพบอินเดียได้อินเดียไปฝรั่งเศสเนี่ยพอมาได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอ่ะกูแข่งได้แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเชิดชูอารยธรรมพื้นที่แถบนี้ขึ้นมาเขาจะบอกเป็นของใครเขาก็ต้องบอกว่าเป็นของคนใต้อาณานิคมเขาใช่ไหมเขาก็ต้อง present อย่างนั้นนะเพื่อให้รู้ว่าเขาก็เจ๋งเหมือนกันนะมาค้นพบดินแดนโบราณจุดแตกแยกที่มันทำให้ต้องแบ่งอารยธรรมกันอันนี้ไทยอันนี้ขอมอันนี้เขมรอันนี้มันก็เกิดจากตรงนี้แหละแนวคิดที่พวกอาณานิคมมันวางไว้อะนะมันทำให้เราแตกแยกทุกวันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมล่ะถ้าศึกษาไปไกลกว่านั้นนะก่อนที่ฝรั่งมันจะเข้ามานะเราจะพบเลยว่าดินแดนแถบนี้มันพึ่งพากันหมดทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างแต่งงานข้ามกันบ้างตามภาษาคนใกล้ชิดอะแล้วก็แน่นอนธรรมดาที่ว่าทำไมอารยธรรมแถวๆเนี้ยนะไทยลาวเขมรเนี่ยมันถึงคล้ายคลึงกันขึ้นมาทางเหนือเนี่ยนะล้านนาก็คล้ายพม่าใช่ไหมมันเรื่องธรรมดามากๆมันร่วมลากกันหมดอะแยกแทบไม่ออกอะมาทะเลาะกันใครเก่ากว่าใครต้นกำเนิดใครเลียนแบบใครเนี่ยป่วยการสุดท้ายก็ไม่พ้นอุปโลกอะไรขึ้นมาก็เต็มไปหมดอ่ะจะกุนขแมก็กุนขแมไปเดพม่าก็มีละเวลาวก็มีมวยลาวทางมาลายูก็มีปัญจศีลัตเขาไม่เห็นมาก้าวก่ายเลยว่าอะไรเป็นต้นกำเนิดของอะไรของใครก็ของมันเนี่ยใช่ไหมศิลปะการต่อสู้มันมีทุกพื้นที่ทางเหนือเรานี่ยังมีมวยเจิงเคยได้ยินไหมเจิงก็คือคำว่าเชิงอ่ะมวยไทยก็ยังมีเอกลักษณ์แยกของเขาเคยได้ยินป่ะไอ้หมัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไวกว่าท่าเสาเห็นปะแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเขาไม่เห็นมันทะเลาะกันเลยว่าอ่าลพบุรีเป็นต้นกำเนิดของโคราชนะและโคราชเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชัยยาชัยยาเป็นต้นกำเนิดของท่าเสาอุตรดิตถ์นะ <laughs> อะไรใช่ปะมันก็ของใครของมันนะไม่เห็นจำเป็นต้องบอกเลยว่าอะไรเป็นต้นกำเนิดของอะไรทำไมมึงมีมือมีตีนเป็นชาติแรกของโลกไงถึงต่อยเตะเป็นชาติแรกของโลกอะฮะแบบนี้มันไม่ถูกนะอย่าลืมว่าในแผ่นดินเราเนี่ยมันมีละโว ซึ่งเป็นแฟชั่นปราสาทหินร่วมสมัยกันกับนครวัดแต่ว่ามันอยู่คนละลุ่มน้ำกันนะนั่นเขาลุ่มน้ำต้นเลสาบของเรามันลุ่มน้ำไอ้เจ้าพระยาลพบุรีใช่ไหมเอาจริงๆยังมีพิมายอีกนะปราสาทหินพิมายเนี่ยเกิดก่อนนครวัด สองร้อยถึงสามร้อย ปีนะทางลาวนี่ยังเก่ากว่าปราสาทหินวัดภูอ่ะที่ปากเซอ่ะไปมาแล้วอันนั้นเก่ากว่าอีกเป็นหลายร้อยปีเพราะนั้นปราสาทหินทั้งหลายเนี่ยมันมีเหมือนเหมือนกันหมดอ่ะมันไม่มีใครเป็น original หรอกยิ่งที่บอกว่าทุกอย่างมีบันทึกในกำแพงนครวัดเนี่ยอันนั้นไม่ถูกต้องเพราะนครวัดมันเด็กกว่าเขาเพื่อนมันต้องไปเห็นมาก่อนเห็นจากที่อื่นมาหรือจะเห็นแถวนั้นก็แล้วแต่แต่ต้องเห็นมาก่อนอ่ะไม่งั้นจะบันทึกเป็นเรื่องราวมี detail ได้ไงคิดดิภาพมันกลับกันนะความเป็นจริงมันควรเป็นอย่างนี้นะคือต้องไปเห็นมาก่อนถูกป่ะถึงจะมาบันทึกไม่ใช่ว่าแบบว่าอะไรก็แล้วแต่มา create ตรงกำแพงแล้วก็ออกไปสู่โลกไม่ใช่มันไม่ถูกปราสาทหินนี่สร้างให้ใครพระนารายณ์พระศิวะโพธิสัตว์นะไม่เกินนี้ขอโทษนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอารยธรรมแม่น้ำสินธุนะครับแล้วก็ไม่รับโดยตรงนะครับรับมือสองมาจากอินโดอีกทีนะครับอินโดนีเซียชื่อนี้มันสองคำนะอินเดียกับเนเซียเนเซียเนี่ยมาจากคำว่าเนซอสในภาษากรีกแปลว่าเกาะเพราะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยมันหมายถึงอินเดียในส่วนที่เป็นเกาะเกาะแรกสุดใกล้อินเดียสุดชื่อเกาะอะไรสุมาตราสุมาตรามาจากภาษาสันสกฤตนะว่าสมุทราก็มึงข้ามสมุทรามาใช่ไหมมาเจอเกาะนี้ก็เลยตั้งชื่อเกาะนี้ว่าเกาะสมุทราสุมาตรานี่ไงภาษาอินเดียชัดๆเกาะถัดมาก็เกาะชวาตั้งชื่อตามพืชท้องถิ่นแล้วจะเอาที่ไหนมาว่าแถวๆนี้ original นะตรงนู้นเขามีบุโรพุทโธมีอะไรเขามีมาก่อนเราเยอะนานหลายโอ้หลายร้อยปีเอาแค่นี้ก็จบแล้วอินเดียทั้งนั้นไม่มีหรอก original แถวเนี้ยเอาจริงๆก็น่าเห็นใจเขานะดินแดนเนี้ยมันเข้าเข้าออกออกสงครามมาโอ้หลายร้อยปีทั้งคนอื่นมาลุกลานนะแล้วก็ลุกลานกันเองก็มีเราด้วยนะตั้งแต่เจ้าสามพญาตีนครวัดแตกอะเสียมเรียบนี่ไม่รู้ใครเรียกเราไปตีเขาเรียบหรือว่าเขาตีเราไล่เรากลับมาจนเราเรียบ <laughs> อันนี้ไม่รู้สมัยต้นรัตนโกสินทร์นี่เราก็ไม่น้อยหน้านะดินแดนแถบนี้นี่เราเข้าไปจัดหนักมาเหมือนกันพม่ามันขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วไงไปรบกับอังกฤษแล้วเราเนี่ยดิวิชั่นหนึ่งก็รบกันแถวๆนี้แหละพ้นอำนาจไทยไปก็เจอฝรั่งเศสอีกญี่ปุ่นอีกเขมรแดงอีกเวียดนามอีกโอ้เจอเยอะเยอะโดนเยอะเพิ่งสงบจริงๆตอนพี่เจ็ดขวบอ่ะปีสามหก สามห้า สามหกประมาณนี้แหละเขาติดทะเลนะแต่ว่าเขาไม่มีทางออกสู่ทะเลนะเพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมันผ่านประเทศเขาแต่ว่าปากทางเนี่ยมันไปผ่านเวียดนามไอ้ส่วนที่เป็นพื้นดินที่เราเห็นเห็นเนี่ยนะทำเกษตรไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่ากับระเบิดมันยังมีอยู่ยังมีอยู่เยอะเยอะมากนะเพราะว่ากันว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีแล้วก็ความเร็วที่มีอยู่ณขณะนี้นะจะเก็บระเบิดให้หมดประเทศเนี่ยใช้เวลาประมาณร้อยกว่าปีมองเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจอะอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็เอาหลักฐานไปยันกับเขาแต่ไม่ต้องไปเกลียดไปอะไรหรอกนะแผ่นดินมันต่อกันยังไงมันก็ตัดไม่ขาดในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องพึ่งพาเขาได้ใครจะรู้อะไปเที่ยวนะไปลองดูก่อนด่าเนี่ยไปดูก่อนนะไปให้เห็นกับตาเรื่องที่มันน่าสนใจน่าไปให้เห็นสักครั้งในชีวิตอะนะมันก็มีอยู่เยอะนะในเขมรนะปราสาทไอ้เนี่ยอะไรวะบันไทยสีอะโอ้โหแม่งสวยจริงๆพี่เห็นพี่ยังอึ้งอะสวยมากสวยจริงๆอันนี้ยอมรับเออแล้วก็เวลาที่เราออกมาจากปราสาทปุ๊บเราเที่ยวเสร็จปุ๊บออกมาปุ๊บมันจะมีวงดนตรีไว้เครื่องดนตรีก็เหมือนกันกับที่ไทยอะแต่ว่านักดนตรีไม่เหมือนกันของเขาอะแขนขาขาดไม่ใช่ขอทานชาวบ้านนี่แหละนะแต่ว่าเขาโดนกับระเบิดปีนึงเนี่ยมีคนโดนกับระเบิดแขนขาขาดเนี่ยปีนึง หลายร้อยคนนะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
แล้วทำไมราชาศัพท์ถึงต้องใช้ภาษาเขมร
ละโวไงไปศึกษาเรื่องละโวแฟชั่นขอมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันเป็นแฟชั่นละโวไม่ใช่นครวัด ไม่ใช่